ถ้าใจสั่นบ่อย อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะคะ บางคนมีอาการใจสั่นมานานแต่หาสาเหตุไม่พบ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าปกติดี บางคนก็ว่าเป็นแพนิคแต่ว่ากินยาแล้วอาการใจสั่นก็ยังมีกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้นะคะ หมอมีทำคลิปเกี่ยวกับสาเหตุของอาการใจสั่นแบบที่ตรวจ EKG ไม่เจอกันมาแล้ว วันนี้นะคะจึงอยากจะพาทุกคนไปดูวิธีการแก้แบบสบายๆแบบที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านทุกวัน กับ 3 วิธีหยุดอาการใจสั่นแบบง่ายๆค่ะ อย่างแรกนะคะ กดจุดตานจง ตานจงนะคะจะอยู่บริเวณกึ่งกลางทรวงอก เวลากดลงไปนะคะ จะรู้สึกตึงและหน่วงบริเวณที่กดลงไปแบบมากๆ บริเวณนี้นะคะ ให้กดค้างลงไปประมาณ 5-10 วินาทีทำซ้ำสักประมาณ 4-5 รอบ หรือว่าจนกว่าอาการใจสั่นจะหายไป จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ช่วยให้การไหลเวียนของชี่แล้วก็เลือดบริเวณทรวงอกทั้งหมดดีขึ้น ซึ่งนอกจากจะได้ผลในกลุ่มอาการใจสั่นแล้วนะคะ ใครที่มีอาการเหนื่อยง่าย หายใจได้ไม่ค่อยอิ่ม เมื่อกดจุดนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ผลเช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่2นะคะ ฝึกหายใจแบบ 4 7 8 โดยการที่หายใจเข้าลึกๆทางจมูกประมาณ 4 วินาที กลั้นค้างไว้นะคะ ประมาณ 7 วินาที และปล่อยลมหายใจออกทางปากอีก 8 วินาที ซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยลดคอร์ติซอล ลดอัตราการเต้นของหัวใจได้ดีค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มคาเฟอีน ใช้การจิบน้ำอุ่นบ่อยๆแทน เพราะทั้งกลุ่มพวกชากาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลังล้วนแล้วแต่มีสารคาเฟอีนนะคะ ซึ่งกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งทำให้เกิดอาการใจสั่นได้ง่าย ในทางตรงกันข้ามนะคะ การที่จิบน้ำอุ่นบ่อยๆเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยสงบลงหัวใจเต้นช้าลง ซึ่งลดอาการใจสั่นได้ดีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครเคยลองวิธีไหนกันแล้วบ้างหรือยังคะ ตอนนี้คนที่มีอาการใจสั่นส่วนใหญ่ใช้วิธีไหนในการบรรเทาอาการถึงจะดีขึ้น ลองมาคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ใครมีเรื่องไหนที่อยากให้หมอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวหมอจะหยิบมาทำคลิปให้ชมกันในตอนถัดๆไปนะคะ